สวัสดีครับนะฮะพบกับช่องศิลป์เกษตรอีกแล้ว ช่วงนี้นานๆได้เจอกันทีนะพี่น้องเนาะ นกคอกดูคอกหมูผม นะครับโอ้ฝนตกไม่หยุดฝั่งนู้นก็ยังพอใครยังชั่วหน่อยเนาะ ฝั่งนี้ อันนี้คอกใหญ่นะฮะเราโละออกนะครับ โละออกแล้วก็มาเหลือไว้แค่นี้ อันนี้หลังคารั่วฝนตกก็เป็นขี้โคลนเลยนะครับเอาแกลบมาลงให้5ถุง นะ ได้แน่นได้แค่วันเดียวนะเฮงรวยๆว่าจะดัน รวยๆเนี่ยไปไว้คอกข้างบนนะครับพวกท้องแก่แล้วนะครับท้องเดือน2เดือนได้แล้วแหละนะฮะใกล้ ใกล้คลอดแล้วก็ต้องเอาไปไว้คอกฝั่งทางนู้นเนาะ แต่ฝั่งทางนู้นก็ยัง มีหมูค้างคอกอยู่ก็เลยยังเอาไปไม่ได้ พากันอยู่เอาแกลบมาโรยให้ ดินแข็งไปสักวันสองวันนะครับแล้วก็ เขาชอบดุดหาของกินของอะไรด้วยก็เลย เป็นสภาพอย่างนี้นะก็ยังพอทุเลานะครับยังไม่ถึงกับเป็นขี้โคลนแต่ฝั่งนู้นไม่ได้เลยนะฝั่งนู้นเขาจะไป ถ่ายมูลเขาอยู่ฝั่งนู้น ทางเดิน ช่วงหน้าฝน นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นเขาก็จะเดินไปถ่ายมูลตรงนู้นเนาะ เดินนี่ก็ท้องลากแล้วนะครับ ดินจมมากเลยนะครับ ปนๆไป นะครับเกษตรกร ผู้เลี้ยงหมูป่าทุกท่าน มีประสบปัญหา เหมือนกันหรือเปล่านะครับ ประมาณว่า คอกหมูน้ำท่วมหรือเปล่าเนี่ยอย่างของเรานี่ก็เรายกขึ้นสูงๆแบบนี้ก็เอาแกลบลงโรย นะครับก็หลีกเลี่ยงปัญหาได้พอสมควรอยู่ นะครับเอาแกลบลงถึงบล็อกที่ 2นะครับ เนี่ยเราก่อขึ้น3บล็อกนะครับ บล็อกที่2ก็หนีความ ชื้นแฉะได้อยู่3ตัวนี้เป็นเลือดสูงนะครับเป็นเลือดสูง เป็นเลือดสูงดีๆเลยนะครับ อายุเยอะแล้วนะครับรอปล่อยนะครับ รอปล่อย ชุดนี้ เป็นเลือดผสมนะครับ เลือดผสมลูกของ พ่อเฮงกับแม่รวย <laughs> ชุดนี้น่ารักเชื่องมากนะครับ <laughs> เชื่องมาก วันนี้ให้ผักบุ้งกินนะครับยังไม่ได้ให้ลำนะ พอดีมีผักบุ้งเก็บผักบุ้งมาให้กิน เก็บผักบุ้งมาให้กินกัน นี่ก็รอปล่อยนะตัวผู้1ตัวเมีย2กำลังน่ารักเลยเชื่องด้วยคู่นี้นะครับจับได้ จับได้กอดได้มาดู แม่ถุงเงินหน่อย แม่ถุงเงิน ลูกเริ่มโตหน้าแหลมปิดเลยถุงเงินนะ ในเลือดสูงนะครับเลือดสูงผสมพ่อพันธุ์เลือดสูงเนี่ย แต่พ่อพันธุ์ได้ปล่อยออกไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ พ่อเฮงๆนะครับ ลูก ช่วงนี้ให้นมลูกก็ผอมหน่อยเนาะ ลูกกำลังเริ่มโตเริ่มกินเก่ง ก็เลยผอมหน่อย วันนี้ก็ให้ผักบุ้งไป กำลังน่ารักเลยลูกกำลังกินเก่ง กำลังกินเก่งกำลังเริ่มขออาหารกับแม่ได้แล้วเนี่ยนะ โอ้โหดูจมูกแหลมปิดเลย นี่แม่ถุงเงินนะ ไปดูกำไรหน่อย กำไร กำไร มาดูหน่อยชุกโอ้ยกำไรก็แหลมปิดเลยนะ กำไรนี่หูเล็กนะครับถุงเท้าดำ ลูก6 ตัว เอาไปขุดตัวนั้นเป็นร่องแล้วเนี่ย ขุดตัวนั้นเป็นร่องแล้วน้ำไหลเข้ามา น้ำไหลลอดพื้นคานเข้ามานะ กัดเอาอะไรลูก กัดเอาอะไร กัดดูจมูก จมูกดำนะ แม่กำไรนี่จมูกดำลูกก็เหมือนกันหมดเลยนะครับเนี่ยเท้าดำ เท้าดำจมูกดำนะครับ แล้วก็เชื่องด้วยกำไรนี่เชื่องด้วยนะ อะไรลูก ขอเลย เดี๋ยวเขากินลำตอนเย็นลูก มาดูชุดนี้ผสมกันไว้ นะ ชุดนี้ โอ้โห น่าเจ๊แหววเจ๊แหววนี่ท้องแล้วนะ ท้องแล้วมั้งเนี่ย ให้อยู่กับจ่อยมาตั้งแต่แรกเลย น้องจ่อยนี่เป็นเลือดสูงนะครับ น้องจ่อยเป็นเลือดสูง ลูก แม่กำไลผสมกับพ่อสำลิดนะครับพ่อสำลิดก็ปล่อยไปแล้วนะ แต่อันนี้ก็เป็นเจ้าแหววนี่เป็นแม่รวยกับพ่อเฮงนะครับ ผสมกันนะครับคนก็ไปขุดตรงนู้นเนาะ คอกสูงๆแบบนี้ก็ปลอดภัยดีนะครับในชื้น ชื้นก็ไม่ชื้นเป็นโคลนนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ย ก็ต้องทำอย่างนี้แหละครับถึงจะรอดนะครับท่านต้องก่อ ต้องยอมเสียเงินหน่อยนะครับเป็นคอกอย่างนี้เลยนะครับมาตรฐานเลย ตอนนั้นเดี๋ยวต้องรื้อออกนะครับรื้อออกแล้วทำใหม่ แต่ช่วงนี้ก็ เผาๆไว้ก่อนเพราะว่า ราคาหมูค่อนข้างตกนะครับพอ ราคาหมูตกก็ ขยายอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเรายังหมุนเงินไม่ถูก นะ ทีนี้ก็ต้องรอขาย นะครับเคยปล่อยได้ตัวละ1,000 2,000เอามาจับให้ตัวละ300-400 500นี่ก็โอ้โห ไม่ไหวนะครับ ก็มีชาวบ้านเขามาจับเป็น ไป บริโภคเนาะก็ยังพอได้เป็น ชิ้นเป็นเงินหน่อยแต่ช้าหน่อยก็มีราคากว่ากันเนาะนะครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านก็ คงประสบปัญหาคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ ไม่ว่าจะหมูป่าหมูขาวนะครับ ก็อดทนเอานะครับเนาะ โอ้ยสำหรับวันนี้นะครับ ช่อง ศิลป์ เกษตรเรา ฝากไว้แค่นี้นะพี่น้องเนาะนะสู้ๆกันไปก่อนเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับสักธันวาเนี่ยนะครับธันวาปีใหม่เนี่ยครับราคาหมูก็จะขึ้นแล้วแหละนะครับอดทนเอานะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องครับ